แนะนำไอเทมน่าช็อป
กับ
Office Festival Display Item Sale สินค้ายกตัวโชว์ที่ราคาสุดว้าว
กับ มากันที่ตัวแรกโต๊ะทำงานจากแบรนด์ Steelcase
รุ่น Flex Collection
โต๊ะทำงานที่ตอบโจทย์การทำงานในรูปแบบใหม่
สามารถปรับระดับความสูงได้ด้วยระบบไฟฟ้า
และยังรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 163 กิโลกรัม
ชิ้นที่ 2 เก้าอี้ทำงาน Steelcase รุ่น Gesture เก้าอี้
เก้า
ErgonomicChair พร้อมฟังก์ชันที่ครบครันและจัดเต็ม
มา
รับน้ำหนักได้ถึง 136 กิโลกรัมรับประกันถึง
แถม
12 ปี ชิ้นที่ 3 เก้าอี้ทำงานจาก Steelcase รุ่น Lift ความสัมผัสที่นุ่มสบายพร้อมฟังก์ชันที่ครบครัน
ที่ให้
เรียกได้ว่าเป็น the best ErgonomicChair เลยใครได้ตัวนี้ไปคุ้มมากๆ
บอก
ในส่วนของชิ้นที่ 4 เก้าอี้ทำงานจากแบรนด์
4
Steelcase
รุ่น Think V2
เป็นเก้าอี้ ergonomic ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่มากๆต่อกับชิ้นที่
มา
5 เก้าอี้ Steelcase รุ่น Series ซึ่งตัวนี้เขาโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี
2
Air Light Back ที่ผลิตจากวัสดุพิเศษ เป็นเอกลักษณ์ของสินค้ารุ่น Series 2 และชิ้นต่อมากับเก้าอี้รุ่น Rada เก้าอี้ ergonomic ที่มีความโค้งเว้าได้อย่างดีช่วยให้การทำงานเป็นไปอย่างไม่สะดุด
ช่วย
และรุ่นต่อมาเก้าอี้รุ่นโมโมเก้าอี้ทำงานที่มีรูปร่างกระทัดรัดช่วย support สรีระเหมาะกับคุณผู้หญิง มาพร้อมสีสันที่สดใสสะท้อนความเป็นตัวคุณ และชิ้นต่อมากับเก้าอี้ซีรีส์ 16 เก้าอี้ที่จะช่วย support ทุกๆ กิจกรรม ด้วยความสบายของตัวเก้าอี้ ergonomic ที่ครบครันในทุกฟังก์ชัน รองรับทุกสรีระขณะเคลื่อนไหวขณะใช้งานได้อย่างดี
ใน
หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ามาลอง
อยาก
test สินค้าสามารถเข้ามาลองได้ที่โชว์รูม
สาม
modernform สาขาเพลินจิตมาช้าหมดอดนะจ๊ะบอกก่อนสามารถช็อปได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
มา สาม ถึง
31 มีนาคมมาช็อปกันเยอะๆนะ
อย่าลืม